สาวป่าเพิ่นจ้า คันบ่พ้อก็คือสิบ่ได้ดอกจ้า ได้เห็ดบ่เป็น ทันได้นั่นอยู่จ้า ป่านี่คันคันมันออกอะค่ะพี่น้อง มันสิเป็นจั่งซี้ทั้งป่าเลยค่ะ ป่าแผ่นดินทองค่ะ ป่าแผ่นดินทองแผ่นดินเพลง มื้อวานนี้นะจ้า ต้อไปพ้อเห็ดจั่งซี้คือกันล่ะ พอพ้อแล้ว พ้อแล้วต้อนั่น ไอ้ ไอ้นั่นโทรศัพท์ต้อแหมค่ะ